ลบทำไมอะป๊าป๊า
หนูชอบลบ
หนูชอบลบ หนูจะหงายหลังแล้วนะลูก
แต่ก็ ไม่ลบ ลบมันนิดนึงป๊าหนูลบมันนิดนึง
แล้วจะมาลบทำไมเราของป๊าเขานะ
มันทำหน้าดุเกินหนูไม่ชอบมัน
อะไรอะ อะไรอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นแฟรงเกนสไตล์มันก็น่าดู
แต่หนูไม่ชอบมันเลยอ่ะ
โดน หมด
หนูกลัวครับ
เนี่ย
หนูกลัว
อะไรกลัวอะไร หนูกลัวอะไรคะ
อะไรอ่ะ
ลบหมด
ตูดหมึก วาดไหน
เครื่องสำอางเทลมี เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
อ้าว ยืนอะไรบนนั้นล่ะลูก
ห้าเบรน เอ็ม โฟ โรเทค เอ็กซ์ Series
เดี๋ยวโต๊ะขามันพับไป
เครื่องเสียงติดรถยนต์
ก็หัวเราะเนี่ย
โคมลงไปเลยนะ
ทำไมหนูไม่วาดอะลูกทำไมหนูถึงลบอะคะ
หนูไม่ชอบสร้างสรรค์นะหนูชอบทำลายใช่ไหม